ถูกใจทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆนะคะ ก็ใครที่ชอบใหญ่ๆอลังอลังนิดนึงนะคะ เส้นนี้สวยมากนะคะ แวะมาลองชมสินค้าจริงที่ร้านกันก่อนก็ได้นะคะ น้ำหนัก 3 บาทนะคะ
เลทข้อมือนะคะ
ค่ะบิดตะไบโป่งชั้นเดียวนะคะ เป็นงานทับลายตัดลายในตัวนะคะ เดี๋ยวซูมดูลายนะคะ ลายจะเป็นแบบ สมัยใหม่หน่อยนะคะ ก็คือเป็นงาน ทับลายสีนวลๆนะคะ
3 บาทจ้า ลายสวยมากเลยนะคะ ลายนี้ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะ
แพนเดล่า3 บาทนะคะ ตัวชามนะคะ เป็นงานสวยๆ
แพนโดล่า3 บาทนะคะ สวยน่ารักมากๆ
ค่ะแพนเดล่า3 บาทนะคะ งานสวยงามนะคะ สายด้านในเป็นงานเบนซ์นะคะ ไม่ใช่สีเสาแบบตันนะคะ เป็นลายเบนซ์ นะคะ ตัวชามสวยงามนะคะ ติดเพชร
น้ำหนักทอง3 บาทนะคะแพนโดล่าน่ารักมาก ห้อยจี้5 อันเลยนะคะ อันนี้ สะบัดข้อมือเบาๆซิ
นี่ค่ะ3 บาทนะคะ แพนดาล่า เก๋มากเส้นนี้นะคะ
แพนโดล่าน้ำหนักทอง3 บาทนะคะ อันนี้มากับธีมคริสต์มาสนะคะ สายก็จะเป็นแบบสีเสาตันๆนะคะ แข็งแรง
มาแล้วจ้าลายมีนาค่ะ อีกลายหนึ่งที่กำลังฮอตฮิตนะคะ เป็นแบบงานแบบเงา นะคะ แล้วก็ตัดลายตลอดทั้งเส้นนะคะ ค่ะลายมีนาค่ะ เป็นแบบ3 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดเท่าๆกันทุกข้อนะคะ มีห้อยจี้ ค่ะ ลายสวยมากนะคะ ค่ะสร้อยข้อมือลายมีนานะคะ เส้นนี้จะต่างกับเส้นเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือตรงด้านหน้าจะใหญ่นะคะแล้วก็เล่นลาย slope ลงไปเป็นเส้นเล็กๆด้านหลังนะคะ
ลายมีนานะคะแบบ3 บาท อันนี้จะเล่นไล่ไซส์นะคะ ด้านหน้าจะใหญ่ด้านข้างจะเล็กนะคะ ไล่ slope ลงไปเรื่อยๆนะคะ มีห้อยจี้หัวใจด้วย
สร้อยข้อมือน้ำหนัก 3 บาทนะคะ
นะคะ
ห้อย ตัวจี้แบบงานสุโขทัยนะคะ สวยมากตัวจี้นะคะ เดี๋ยวซูมจี้ดู สายโซ่เป็นแบบโซ่ตันๆนะคะ
เลย
ลายเสือโคร่งค่ะ3 บาทนะคะใครรออยู่นะคะสินค้าเข้าแล้วนะจ๊ะ ลายสวย
สร้อยข้อมือลายเสือโคร่งค่ะเส้นนี้จะเป็นแบบเงาสลับพ่นทรายนะคะจิกเพชร นะคะจะเล่นไฟมากกว่าเส้นเมื่อสักครู่ น้ำหนักทองอยู่ที่3 บาทนะคะมีห้อยจี้หัวใจ
เส้นนี้นะคะสำหรับคนข้อมือประมาณ15 เซนนะคะเป็นแบบเงาล้วนเลยนะคะไม่ตัดไม่พ่นทรายไม่ตัดลายทรายไม่ทับลายนะคะ
ลายเสือโคร่งค่ะแบบเงานะคะ ไม่ตัดลายอันนี้จะเป็นเงาล้วนๆเลยนะคะ มันจะคล้ายลายเปียๆนิดนึงนะคะแล้วก็คั่นด้วยตุ้ม นะคะกำลังดีหวานๆ
ค่ะข้อมือกึ่งกำไล3 บาทนะคะสำหรับเส้นนี้สวยมากนะคะอย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะคะเส้นนี้ก็สวยนะคะเป็นลายโอ่งขั้นมีนานะคะเดี๋ยวเราจะมีคลิปตอนใส่ให้ชมกันด้วยนะคะ
ค่ะสร้อยข้อมือกึ่งกำไลน้ำหนัก3 บาทนะคะ นี่ เงาวับเลยค่ะเส้นนี้นะคะเป็นโอ่งขั้นมีนาด้านหน้านะคะแล้วด้านข้างก็จะเป็นลายปล้อง
ค่ะลายบิดนูนนะคะ
นะคะ
นี่ค่ะบางคนก็เรียกลายกระดูกงูนะคะแล้วแต่ จะเรียก นี่ค่ะมีห้อยจี้หัวใจด้วยนะคะเส้นนี้จะขนาดสำหรับผู้หญิง
ค่ะกำไลบิดข้อมือบิดนูนนะคะจะมี2แบบค่ะแบบโป่งนะคะหน้าก็จะกว้างนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นแบบตันนะคะหน้าจะแคบกว่าเดี๋ยวลองเทียบขนาดหน้ากว้างให้ดูนะคะ
นะคะ ค่ะ ลายสวยๆอีกหนึ่งลายนะคะแนะนำนะคะ นี่เวลาใส่สวยมากนะคะเดี๋ยวเราจะได้ชมสินค้าตอนใส่ใช้งานกันหลังจากตอนนี้นะคะ
ค่ะลายหัวใจหลังเต่านะคะงานสวยมากนะคะน้ำหนักทองอยู่ที่3 บาท นะคะนี่ค่ะ เป็นหัวใจตัดเงานะคะและจิกเพชรบนหัวใจ
ข้อมือ3บาทนะคะลายสวยมากๆเลยนะคะ
นะคะ
เป็นลายคล้ายๆแปดเสานะคะแล้วก็ถักเปียนะคะแซมด้วยลายยินตัน นี่ค่ะ
มาแล้วค่ะ ลายเปียนะคะ สวยงามมากน้ำหนัก3 บาทจ้า เป็นไฟสุดๆสร้อยข้อมือ3 บาทค่ะ
จะมีห้อยจี้หัวใจ กับดาวนะคะ สายก็จะเป็นลาย ถัก
มาแล้วค่ะสร้อยข้อมือดอกพิกุลนะคะเป็นแพรมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนใส่กำไลเลยนะคะ สวยงาม
ค่ะยังอยู่กันที่แนวแบบ ห้อยตุ้งติ้งนะคะสายจะคนละแบบกับเมื่อสักครู่นะคะ สายจะเป็นแบบ เกลียวอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวไปดูตอนใส่ใช้งานกันนะคะ
ค่ะ 3 บาทน่ารักน่ารักนะคะ ลายเป็นเกลียวนะคะ แล้วก็ทับลายนะคะ แบบนี้พ่นทรายนะคะ เขาจะเรียกว่าทับลายนะคะ แล้วก็ห้อยจี้นะคะ3 บาทก็ไม่ใช่จะเวอร์วังอย่างเดียวนะคะ แบบน่ารักน่ารักเราก็มีนะคะ
บาทนะคะ เป็นพิกุลสายพิกุลแบบกลมนะคะ เรียงตัวสลับชั้นกันเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นโอ่งขั้นด้วยลายมีนา นะคะงานสวย
ค่ะสร้อยข้อมือลายดอกพิกุลนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นโอ่งขั้นมีนานะคะ4ตุ้มนะคะ แล้วส่วนในตัวของสายนะคะ จะเป็นพิกุล เนี่ยค่ะ เป็นดอกพิกุลนะคะ เก๋ไก๋มากนะคะ ลองทิ้งข้อมือ ใช่
ค่ะ
สวยงาม
ก็ยังมาอยู่ในโซนของตุ้งติ้งอยู่นะคะ น้ำหนักทอง3บาทค่ะ ลายสวยนะคะ
ค่ะ มี3 บาทน่ารักน่ารักเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น แบบลูกบอลนะคะ ห้อยจี้หัวใจนะคะ ดวงใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่มากนะคะ กำลังน่ารัก ค่ะ3 บาทจ้า ค่ะ หวานแหววฟุ้งฟิ้งนะคะ สายก็เป็นแบบตันๆนะคะ ค่ะสร้อยข้อมือ3 บาทนะคะสำหรับเส้นนี้เป็นลายเกลียวกัดกดนะคะ จะเป็นลายเกลียวที่ทับลายนะคะเขาเรียกลายทับเป็นทับลายแล้วก็ตัดลายในตัว แล้วก็มีห้อยจี้หัวใจจิกเพชรห้อยจี้ดาวจิกเพชรนะคะ ตัดลายในตัวเส้นนี้น้ำหนัก3
ค่ะ
บาทค่ะ ลายตันนะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่3 บาทนะคะ ใส่แล้วเหมือนใส่บาทเดียวเลยนะคะสำหรับเส้นนี้ตันๆเหมือนกับบาทหนึ่งโป่งเลยนะคะ
มือ 3 บาทนะคะ
ค่อนข้างตันมากนะคะ นี่ค่ะ สายแบบละเอียดสุดๆ ด้านบนก็เป็นตุ้มเบาๆแต่งให้ไม่เรียบเกินไปนะคะ
ข้อมือลายหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่ใช้งานนะคะสำหรับเส้นนี้โดดเด่นมากเวลาตอนใส่
ค่ะลายหัวใจนะคะ มาดูกันค่ะ ใส่แล้วหวานแค่ไหน น่ารักแค่ไหนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ลายนี้
ค่ะ ข้อมือ3บาทค่ะ ว้าวเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะเหมือนใส่กำไลอีกเส้นหนึ่งนะคะลายแบทแมนคู่นะคะ นี่ค่ะ3 บาทนะคะลายพิกุล แบบเป็นแพรพิกุลนิดนึงนะคะปกติเราก็จะเห็นเป็นพิกุลแบบ เป็นสร้อยข้อมือกลมๆแบบนี้นะคะเส้นนี้มาเป็นทรงเป็นแพรนะคะเวลาใส่ใช้งานเหมือนกำไลเลยค่ะ ค่ะพิกุล3 บาทนะคะ ค่ะบิดตาม้า3 บาทแบบตันๆนะคะ เล็กมากเส้นนี้ตันมากนะคะใส่ก็ไม่อันตรายดีสร้อยข้อมือเลสปั๊มมังกรนะคะ นี่ด้านหน้านะคะจะเป็นลายมังกรนะคะ นี่ค่ะด้านข้างก็จะเป็นเลสแบบบิดแบนนะคะเงาๆแล้วก็ตัดลายนิดนึง ค่ะผู้ชายใส่สวยนะคะ โอเคเลสมังกรค่ะ3 บาทเป็นงานสายเป็นบิดแบนแบบตัด เป็นทับลายนะคะสายบิดแบนแบบทับลาย นี่ สวยมากนะคะด้านหน้าก็ปั๊มละเอียดนะคะงานเห็นเด่นชัดขอบตัดเงานิดนึงนะคะเล่นไฟ ค่ะสนใจสอบถามได้เลยค่ะน้ำหนัก3 บาทค่ะเส้นนี้3 บาทค่ะ
โต๊ะกังเซ็นจูรี่ บริการซื้อ ขาย แลกเปลี่ยนทองรูปพรรณ รับฝากทอง ออมทอง ออมบ่มีดอกเบี้ย จัดส่งสินค้า ทั่วไทย ทั่วโลก ซื้อตรง ส่งไว มั่นใจ โต๊ะกังเซ็นจูรี โทร 02-245-0083 LINE @STKGoldCentury